เย้
เหนื่อยแทนว่ะ
สามร้อยแถมเข้ากล่องครับสามร้อยแถมเข้ากล่อง
โอเค สวัสดีค่ะ นี่คือช่องว่างนะคะ วันนี้เราจะมาเปิด Baddy Bear Town กัน แล้วก็อันนี้เป็นตัวคอลเลคชันใหม่ของ Shinwoo เลยนะคะ นี่น้องน่ารักมาก เรามาดูตัวกล่องก็จะเป็นแบบสีแบบแนว gradient สีม่วงเหมือนเดิมตามสไตล์ของน้องเขานะคะ แล้วก็รอบๆกล่องก็นี่อันนี้จะเป็นแบบแนวเหมือนเกม arcade สมัยก่อน เออ น่ารักมาก ตัวน้องทั้งหมดก็นี่มันจะเป็นเหมือน Street Fighter เลยนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามา unbox กันดีกว่าว่าข้างในมีทั้งหมดกี่ตัวอะไรบ้าง ลองมาดูกัน ไป time lapse ประกอบเรียบร้อย
เย้
เรียบร้อยแล้วประกอบออกมาก็เป็นแบบ feel น่ารักสดใสข้างในก็จะเป็นกล่องทั้งหมด สิบสอง กล่องอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นตามเดิมของ Finding Unicorn ก็คือซีลข้างในด้วย
ฟันดิ้ง
นี่อันนี้คือตัวกล่องของน้องจะเป็นน้องน้องโพริสมีกุญแจ แล้วก็ตัวข้างมีก็จะมีเป็น สิบสอง ตัวบวก Secret สอง ตัวนะคะ คือปกติมันก็จะมีแบบตัวอื่นๆร่วมด้วยเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยคอลเลกชันเนี้ยเหมือน Shinwoo จะเป็นตัวที่เป็นน้อง Shinwoo อะแทบจะเกือบทุกตัวเลย ปกติมันจะมีพวกหมีพวกอะไรอย่างงี้แบบเข้ามาด้วยอะไรอย่างงี้ ใครเป็นแบบสาวกอะไรก็ไปตำมาได้เลยนะคะ อ่ะงั้นเริ่มเปิดจากตัวนี้เลยแล้วกัน แต่ว่าแอบ <laughs> มีนี่เลย อุ้ยมันเหมือนแบบ มันเหมือนแบบว่า มันเหมือนจะเห็น prop เลยอะ คือ คืออีความ Finding Unicorn อะมันจะชอบติดการ์ดกับ prop อะไว้ในตัวถุงซีลเลย
แล้วเราต้องเปิดหนึ่ง
ใช่
ไม่ลืมเลย
นี่ตัวถุงน่ารักมาก เขาสกรีนเป็นเหมือนให้เลือกอาวุธ
ถุงสวยอะ
เออ ถุงแบบน่ารักนะ
ขอบคุณแต่ละทาง
ตัวแรกจะเป็น เป็น ตบมือสิครับ <laughs>
สีชมพู
คือ
อุ้ยน่ารัก่
นี
อากระบงเหรอ
เออ น้องถือ Bring เออ คอน คอน ไอ้นี่ แบ็คพิงด้วย น้องน่ารักมาก ตัวมันจะเป็นออก gloss กอดนะคะ แล้วก็ เออข้างหลังจะเขียนมี guilty ถูกผิดนี่ ผิดแล้ว yes หมดเลยด้วย อ่ะ การ์ด การ์ดของน้อง การ์ดน้องก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะเป็นเอ่อตัวการ์ดอะมันจะเป็นเหมือนว่าพวกค่าหัว wanted เนี่ยข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะ ไปต่อเลยค่ะ ไปต่อนะต่อ เออทางทีมงานเขากรีดกล่องมาให้เรียบร้อยแล้ว
อืม เป็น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 อันนี้
มา แล้วตัวนี้ก็คือ
อันนี้แน่เลยปึ้ง
อุ้
นี่
ย น่ารักมา
ตัวนี้แน่เลย เอส โอ เอส
ก Naughty Prisoner
สีน่ารักจัง
เออ คือความ เอ่อ ตัวแบบ
นี่ตัวนี้สวยอ่ะ
สีส้มมาก
อืม
แล้วก็เหมือนมีเลอะเลอะแบบสีข้างหลัง แล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็น matte นะคะ เป็นเนื้อแบบ matte matte อันนี้จะแบบ glossy เลย ใช่ แล้วก็จะมี detail ตรงที่ว่ามีเขียน help แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เอส โอ เอส ก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เครื่องบินกระดาษ ข้างหลังก็จะเขียนว่า Naughty Poisoner ค่ะ ตัวนี้มันชื่อว่าอะไรนะ
เอส โอ เอส
เอส โอ เอส อ่า น่ารักมาก
ส้มแบบส้ม
ดีไซน์เหมือนกัน ไปต่อ ตัวที่สองเรียบร้อย
เหมือนกัน
มาเลย อุ๊ย อันนี้เบา ตัวนี้เบามากเลย
ตัวเดียว
เออ ตัวนี้เบามากเลย มีโอกาสโอกาสได้เป็นแบบ
ตัวนี้แน่เลย
Steal Your Heart อะ
ตัวนี้หรือเปล่า
อ๋อเหรอ หรือ Secret
ตัวนี้หรือเปล่า
อุ้ยเบามาก อันนี้เบาจริง
ตัวเล็กเลย
ตัวเล็กอะ
อันนี้คือตัวเล็กตัวนี้เปล่า หมู คือหมีหรือเปล่า
Secret
เออ อาจจะ Secret ก็ได้นะ
ที่สุดตัวอ้วนตัวอ้วน
Secret ตัวอ้วน อ๋อ อันนี้เลย ใช่เลย Steal Your Heart จริงด้วย นี่ อันนี้เป็นน้อง
หมีหนึ่งตัว
น้องตัวนี้เป็นน้องหมี น้องหมีด้วยแบบโดนเชือกผูก แล้วก็เป็นแบบเชือกเป็นรูปหัวใจอ่ะก็จะมีแบบหัวใจตรงนี้
อีกแล้ว
น้องจะแบบ gloss ทั้งตัวเลย แล้วก็ตรงเชือกมันก็จะมีความแบบ matte matte เนาะ
เออ detail ของตัวมันน่ารัก
ใช่ น่ารักมาก การ์ดน้อง
อยากเห็น secret
น้องน่ารักมาก
ใช่กำลังหาอยู่
อยากเห็น secret
อืม
ตัวอ้วน
จ่อไปจ่อไป อันนี้ก็ค่อนข้างไอ้นี่นิดนึงนะ เบาๆ แต่ว่าไม่เบาเท่านี้ มาแล้ว ตัวต่อไปก็คือ ซีเคใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ น้องไอ้นี่ น้อง Love Catcher นะคะ ก็จะเป็นแบบ feel ตำรว
เรียกคิวเหรอเรียกคิวเรียกคิว
จเป็น feel ตำรวจ แล้วก็แบบเป็นปืนรูปหัวใจ นี่ยิงปิ้วปิ้วมีหมวกมีอะไร อันนี้ก็เป็น feel gloss เหมือนกัน มีโอเปอเรเตอร์ด้วย โอเปอเรเตอร์น่ารักมาก detail สุดๆข้างหลังก็จะมีโบด้วยค่ะ
มันต้องมาแน่ๆสักกล่อง ซุปซี
นี่อันนี้ก็จะเป็นการ์ดน้อง Love Catcher
อันนี้เหรออะไรอ่ะ
ต่อไปค่ะ ตัวต่อไป นี่ อันนี้เป็นตัวที่ห้าแล้ว อ่า ตัวที่ห้า
ตัวนี้ปะ
ตัวต่อไปคือ นี่
ตัวไหนนะ
ชื่อว่า Unchained ก็คือน้องเอาชุด ชุดนักโทษอะเอามาสวมหัวเป็นสฟิงค์แล้วกัน
ตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารัก
น่ารักมาก แล้วก็มือถือกรรไกรอันหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบรูปหัวใจ
นะ
ก็จะตรงนี้ก็จะเป็นแบบ matte matte เนาะ ข้างหลังก็จะเขียนว่า Gross Police Def to Cute นี่ น่ารักมาก อ่ามีการ์ดน้อง อืม คือรู้สึกว่า Shinwoo หลังๆเริ่มแบบ detail ดีใจเริ่มมาแล้ว เหมือนตัวแรกๆยังแบบว่าไม่ค่อยมีนี่เท่าไหร่
ไม่หรอ
ต่อไป ต่อไป C จะออกไหม C จะออกหรือเปล่า
สีเขียวสีเขียวสีเขียว
โอเค
สีเขียว
นี่ยังไม่รู้ว่าตัว C ตัวไหน
สีเขียว
<laughs> อืมตัวปึ๊บนี่น้องตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะ
แคมคาราเฟลก
Camouflage Camouflage หรอ ใช่ ก็ ก็มันก็จะเป็นมีแบบหัวเป็น police แล้วก็ถือกุญแจน้อง ข้างหลังน้องก็จะมีห้อยกุญแจไว้แล้วแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ
อืม
เออ กุ้งกิ้งกิ้งหมวกก็จะเป็น police มีโบ น่ารักมาก นี่ข้างล่าง อืม
สีส้มสวยมาก
การ์ดน้อง ไปต่อกันเลยค่ะ
กับเยหมี่ตัวซีสวยลูก
จริงน้องแบบค่อนข้างที่จะแบบว่า น่ารักนะ รู้สึกว่าน่ารักกว่าคอลเลกชันเก่าๆ
แต่ว่าน่าจะเป็นรันเวแล้วเปล่า
เฮ้ย อย่าโกงดิ
รันเวรันเว
Runaway มาเลย น้องตัวนี้ตัว ตัวยาว ตัวนอน ตัวอะไร มีป่ะปึ้ง นี
ตัวนี้ตัวนอนอ้าวปะเบอร์
่
ไอ้นี่
<laughs> น้องเป็น feel ระเบิด ระเบิดตุ้ม น้องชื่อว่า Self
Self destruct
ถ้านอนน่ารักมาก
Destruction เป็นแบบ
น่ารักอ่ะ
นอน ใช่ เออ แล้วก็ <laughs> เป็น gloss ทั้งตัวเลย ก็เป็นแบบจุดระเบิด เถิดเทิงด้วย
มากไหม
อันนี้การ์ดน้องน่ารักเออคิวคิวแบบ feel แงหมีแง
เหลือกี่กล่องอ่ะ
ครึ่งบล็อกแล้ว
เหลือห้ากล่องจ้ะ
แล้วก็อุ้ย นี่ก็เปิดไปแล้ว
เออมาครึ่งเกินครึ่งทางแล้วเนี่ย
มาเกินครึ่งทางจะซีจะมาไหม
แต่สีเผ็ดยังไม่ออกสักอันเลย
อืม
เออเราจะมาเรื่องเราเป็นชั้น
แต่ห้องนี้มีกิจกรรมทุกอย่างเลย
เพราะที่กล่องก็ไม่มี
โอ้โหเสียเสียเสียใจ ได้ หนึ่งต่อร้อยยี่สิบ
เออ
อ๋อ แล้วหนึ่งต่อร้อยยี่สิบก็ไม่เยอะนะ
แล้วก็สุดทีก็คือหนึ่งต่อสองร้อย่
นี อันนี้เลยตัวหน้าบ็อกซ์
นี่มันสิบสองเหรอ
ตัวหน้าบ็อกซ์น่ารักมาก
Fake Smile
อ๋อ
Fake Smile
น้องชื่อ Fake Fake Smile ค่ะ
ไม่เป็นไรนะ
นี่
สีเขียว
น่ารักมาก
แล้วก็คือ
น้องก็จะแบบมีลูกโป่งหัวใจ
คือเยนี่เหรอ
เออ แล้วก็เป็นเหมือน feel แบบลูกโป่งกุญแจมือต่างๆน่ารักมาก
ไม่เป็นไร เอาไป
เยนนาตาลีน่ารักอะ
ที่สอง แต่ว่ามันยาแก่
ต่อ
อืม
เหลือกี่กล่องสี่
สีเขียว
สี่
สีเขียวหรือเปล่า
ไม่ก็
เฮ้ย ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
อ่ะมันแบบมันเหมือนแค่
มันมี มันมีแววแปลกๆ ตัวนี้รู้สึกแปลกๆ
อุ้ย
รู้สึกแบบ รู้สึกแบบเหมือนมันมีมวล
เอาละ
มันมีมวลอะไรสักอย่าง
อุ้ย
มีมวลอะไรสักอย่างในตัวนี้รู้สึกแปลกๆ
หรอ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ก็ซุปฟรีไปเลย
เห็นไหม เห็นนะ รู้สึกแปลกๆกับกล่องนี้วะเฮ้ย นี่
วู้
แตก run away together
ไม่ต้องแก่ต่อแล้วมั้ง
ส่องไฟ
เฮ้ย ไม่ต้องแกะต่อแล้วมั้งเนี่ย
ตื่นเต้นอ่ะ
ตกลงมีอีกตัวจ้ะ
ส่องไฟเร็ว
เออ ซุปซีไปเลย
โอ้โห
ใช่ป่ะมันก็ซูเปอร์ไหม
พี่เลยให้มันนั่งอยู่บนเนี้ย
อ๋อได้
คือมันน่าจะไฟแบกมา
นี่
เนี่ยเหรอ
อ๋อ
นี่เ
เอาปรบมือ
เรืองแสง
ไม่ธรรมดาค่ะ
เห็นไหม
นี่มัน แบบเดียวกันกับพี่ลีเลยนะพอได้ปุ๊บแล้วจะออกไง
โอ้
ตัวไหนจะหายไป
เนี่ยคือมีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมกล่องนี้มันรู้สึกว่าแปลกๆกว่าเพื่อนเออ
หนักกว่าปะ
มันรู้สึกแปลกๆกว่าเพื่อนโอ้ยน่ารักมาก น้องจะเป็นแบบ เออมีถือสีเทียน แล้วก็แบบว่าตรงตัวก็จะเป็นแบบรอย
ตัวนี่เลยอะใจเต้นตึกตัก
วาดสีเทียนเต็มไปหมดเลย แล้วก็ตรงข้างหลังก็จะเขียนว่า Let's run away together นะคะ ก็จะมีผีน้อยด้วย ดีมือซีมือมา
เฮ้
มือมงอ่ะ
เอาปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับผม
วางไว้ตรงนี้เลย
เหลือแค่เดียว
เหลืออีกสามกล่อง
ที่ไม่ได้
เออ
มันก็ป้ายไม่อยู่
มาต่อไป This นี่น้องเป็นตัว
เอาปะเปอร์ ซีเข็ดปะเนี่ย
ในคลิป
Snake Thief Snake Thief นี่เป็นน้องหัวขโจร
ซีเค
เออโอ้ยน้องมี prop ด้วยมั้ง
อุ้ยมีกลางปลาด้วยหนึ่งตัว
ใช่น้องมี prop ด้วย
มีหนึ่งตัวมีครับ
ตัวอื่นมี prop ป่าวว่าไม่ได้ดูเลย <laughs> นี่น้องก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะคะ
ไม่น่ามี อ๋อมันมีตั้งแต่
แล้วก็
ตัวเนี้ย
ถือเป็นแบบ
อันนี้เหรอ
ถุง
ที่บุกเก็บได้เลย
เออ แล้วก็มีโบเป็นแบบ feel แมว หมวกแมวเนาะ ข้างบนมีก้างปลา น่ารักมาก อีก้างปลาเนี่ย
มีมาต้องดึง
ใช่ นี่นะ ปิ้ง
เออ
น
โคตรี่เท่
Cat Woman
ปากซื้อไม่อยากซื้อ
<laughs> มันเป็น magnet นะ ตรงนี้มันจะมีมี magnet แปะ
ไม่ดูบอก
ไว้อยู่ ใช่
เนี่ยมันใหญ่
แล้วก็แปะเข้าไปเลย นี่
ใส่
ว้า น่ารัก แล้วคือตรงตาของน้องมันก็จะมีความ glitter นะ เออ เป็น glitter เป็นเกล็ดวิงวิง
ตัวนี้ค่ะ
นี่
ไม่อยากให้ตัวนี้ค่ะ
ก็การ์ดของน้อง
อ๋อไม่อยากให้ทำ
นี่
ห้าศูนย์ห้า
ไป
ห้าศูนย์ห้า
ต่อ
อ๋อตัวมัน
ศูนย์ห้า
ตึงเหรอคิตตี้ตึงใช่ไหม
เล็กเท่า เออเออ
เออตอนนี้ฟ้อง
ออกมาก็คือ
อุ้ย
เมียว
อยากได้ก็ได้
คิตตี้พันส์น้องคิตตี้พันส์น้องหูแม
โอ้ยตัวไหน
สีฟ้า
ว อะไรนี่ มี มีแบบว่า
เหลือสีฟ้า
เมียว แล้วก็ใส่น้องนวมไปด้วย
ดูอะไรนะ
ตัวนี้ป่ะ
สีฟ้า
หรอ
น้องเหมือนมีแบบเป็นใส่
ไม่ไม่ไม่มี
collar ของแมวนะ <laughs> ใส่ collar แล้วก็มีเขียนข้างหลังว่า warning
ยังอยู่
เออ ข้างบนก็แบบแปะหัวเป็นแผลนะ
กับไม่ใช่ตัวนี้
น้องไปต่อยมวยมา
ใช่ตัวนี้
ไหนตัวนี้
เออ
เออไม่
เยเลิ
feel แบบ
ตัวนั้นตัวหนึ่งกับสองตัวนั้น
ฟน่ารัก
น่ารักมาก ตัวนี้น่ารักมากอ่ะ
เยเลิฟออกเลย
ไหนตัวนี้
ปึ๊บ
ดีเทล
เวอร์มาก
นี่
อีคิตตี้น่ารักมาก
คิตตี้ cute มาก
ของเท่าไหร่
จริง
อ่ะ ตอนนี้เราเหลือตัวอะไรที่ยังไม่ออก
อีกสองตัว
ตัวนี้เหรอ
อยากมาสองตัวนี้
มีตัว
เหลือสองตัวนี้
อยากได้ Star Collector
สตาร์คอลเลกเตอร์
หา Star Collector กับ
อะไรเนี่ย
Fugitive Love
รู้แต่เป็นที
อ่านถูกก็ ก็ถูกอ่านไม่ถูกก็
ไม่รู้ว่าโดนนัดอะ
ไม่ถูก
บอกละกัน โอเค จะ จะได้รู้ไว้
จะได้ทราบ
ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบ
หรือไม่มีใครบอกเลยด้วยซ้ำ
ไม่มีใครบอก ไปเม้นต์หน่อยเนาะ
เพราะว่ามันจริง เอาคืออ่านไม่ออกเหมือนกัน
<laughs> มาแล้วตัวสุดท้ายเราจะได้เป็น Star Collector Collection
คาแรคเตอร์
Collector หรือจะเป็น
บุ๊ก
อ่านไม่ออก
Fugitive Love
คิดทีฟเลย
เราอ่านเร็ว
พูดเร็วๆพูดเร็วๆ
พูดเร็วๆไปก่อน
พูดเร็วๆ
เป็นเบอร์เบอร์
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
เลิฟ
เอ
ไม่เป็นไร
เอ
เราได้ ไปแล้วไงจริงเดี๋ยวเราไปหามัน
จริงซื้อไปแล้วก็จบแล้ว
นี่อันนี้น้องนั่นแหละ
เห็นปลา
พูดยากด้วย
ไม่ทัน
น้อง Fugitive Love นะคะ
โอ้ยแต่เนี้ยงอดิ
เขาถือถุงเหรอ
ใช่พอการ์ดเวลาการ์ดมันติดกับตัวถุงอ่ะ มันทำให้การ์ดงอง่าย
คือความจริงไม่น่าเอาไป
ใช่ มันไม่ มันไม่น่าไปติดกับถุง มันน่าจะแบบเสียบเข้าใจเฉยๆ นี่ของตัวน้องก็จะเป็นแบบ
แต่หน้าเยนี่น่ารักนะ
มันก็น่ารักดี
เนี่ย
สี
เป็นกุญแจมือติด
สีสวยกว่าในรูป
ใช้ตะปูเยอะชิบหายห่อนี้ก็
กว่านี่แล้วก็มีแบบความแบบ
ห่อ
หูแหว่งเนาะ หูแหว่ง เออ
ตะปู
นี่ แล้วข้างหลังก็จะเป็นแบบว่า
เป่าเป่า
เออ <laughs> เป็นยิงเป้า
คิดผิด
ยิงเป้าแบบสิบคะแนน กี่คะแนนอะไรก็ว่าไป เออ น่ารัก
โอเค
นี่ อันนี้การ์ดน้อง เอาแต่เอาว่าจริงๆตัวจริงน้องอ่ะสวยกว่าในรูปนะ
ใช่
เออ
ทุกตัวเลย
ทุกตัวเลยเรียบร้อย
เฮ้ยสุดท้ายก็
เอาท่านเขาลงมา
สี่
เอาท่านลงมา นี่
แตกว่ะ
แตกซีแตกจ้า
เออ
นั่นไงก็สวย
เรียบร้อยครบทุกตัว เอาตบมือสิ
เก็บปุ๊บ เอ้ย
ครบทุกตัวแล้วเรียบร้อยน้องน่ารักมาก ได้ซุปซีเนาะ อันนี้เป็นซุปซี ได้ซุปซีมาตัวหนึ่ง เป็นรองนันดาเว แล้วก็ตัวอื่นๆก็ ตามผลประกอบการก็คือน่ารักเหมือนกัน
น้องน้องคนนี้หายไป
ใช่ แล้วก็ตัวน้องที่หายไปก็คือตัว Star Collector ที่หายไปเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นเอาไว้ตรงนี้ว่าน้องเป็นยังไง ติ๊ง นี่ ก็ ตามนี้
เย้
ไม่รู้อะไรตบมือไว้ก่อน <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ ถ้าชอบน้อง Shinwoo เนี่ยก็ไปตามคอลเลกชันนี้มาได้เลย รู้สึกว่ามันจะมีเรื่องราวเป็นของมันเหมือนกัน แต่ว่าเรื่องราวอะไรนั้น ไป search หากันได้ค่ะ
เพราะช่วงนี้
<laughs> อ๋อช่องนี้ไม่รู้
ไม่ทราบเหมือนกัน
<laughs> ไม่ทราบค่ะ แล้วช่วยแจ้งให้ทราบด้วย
เออ
มาแจ้งด้วย
<laughs> ช่วยมาแจ้งด้วยว่า
แต่ตัวจริงสวยกว่าในรูป
เรื่องราวมันเป็นยังไง โอเค ก็ขอบคุณค่ะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ได้เลย ขอบคุณค่ะ
เย้ จ่ายมาห้าร้อยค่าตบมือ
ตบมือ